มีเพลงฟังด้วยนะคะวันนี้นี่นั่นตรงนี้ตรงนี้ฟังเพลงกัน เฮ้ยจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินขึ้นไปริมอ่างนะคะ คนเยอะมากเลยอ่ะ วันนี้วันจันทร์นะ หรือว่าพวกเด็กนักศึกษาเขามาโรงโรงเรียน เอ้ยมา มามอกันก็เลยคนเยอะหรือเปล่า
อืม
ไปค่ะ
โอเควันนี้ ก็จะไม่ให้ขึ้นข้างบน เพราะวันธรรมวันเสาร์อาทิตย์เขาจะเขาจะเปิด ให้วิ่งขึ้นข้างบนได้
อืม
แต่กลางแปลง
อ๋อ วันนี้ที่มอเขามีจัดงานนะคะ เขาก็เลยเหมือนกับรถไม่ให้เลี้ยวเข้ามานะ แต่ปกติน่าจะเลี้ยวเข้ามาได้นะคะ
อ่า
เขามีกิจกรรมกันอยู่ตรงนี้
It's you and me in between these sheets. Whoa, oh. I'm in too deep and we're both losing control, control. It's you and me, it's you and me.
เหมือนคนเขามานั่งพักผ่อนมานั่งอ่านหนังสือนะคะแถวๆไม่กล้าพูดเสียงดัง นี่แต่วิวตรงนี้ดีนะนี่ เหมาะกับการมาอ่านหนังสือจริงๆนะคะตรงนี้
ตอนเย็นๆก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกาย
อืม มีมาวิ่งออกกำลังกายด้วย โอเค ตอนนี้เราก็เดินมาเกือบครึ่งทางแล้วนะ ตะกี้เราอยู่ตรงจุดนู้น นู่นนะคะ นู่นๆๆไกลๆนู่น มันน่าจะอ้อมถึงหากันเนาะ มัน มัน มันน่าจะอ้อมเป็นวงกลมนะคะ แล้วเราก็เจอข้างหน้านะ มีสะพาน สะพานข้ามแม่น้ำ เดี๋ยวเราก็จะไปตรงนู้นกันนะคะ เฮ้ยแต่ตรงนี้แบบสงบมากเลยนะ นี่ไม่กล้าพูดเสียงดังเลยเหมือนเหมือนบางคนเขาก็มา นั่งอ่านหนังสือนะคะ มานั่งพักผ่อน ดึงดึงนี่
เขาห้ามนำมอไซค์จักรยาน เข้ามาเข้ามา
คือมันไม่เชิงเป็นสวนสาธารณะนะ มันเหมือนเป็นของมหาลัย แต่ไม่ใช่สวนหย่อม อันนี้ ป้ายห้ามนะคะ นี่ นี่นี่ กระดึงกระดึง
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
เย้ ก็ก็คือเดินอ้อมนะคะ เดินอ้อมทางที่เรามาก็คือถูกต้องแล้วนะคะ แล้วเราก็จะกลับมาวนที่เดิมตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งดู เพราะว่าเขามีงานในมอพวกน้องๆอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งฟังเพลงของเขาแป๊บหนึ่ง นี่ ตรงนี้สวยไหมสวยมากนะ คือมันเขียวมันดีมากแล้ววิวมันก็ดีมากนะคะ ถ้า แวะมาเชียงใหม่ก็ลองมาถ่ายรูปตรงอ่างแก้วดูได้นะคะ เพราะว่า มันสวยมากอ่ะ เออวันนี้มีเพลงให้ฟังด้วย วันนี้โชคดีมีเพลงให้ฟังด้วยนะคะ มีเพลงฟังด้วยนะคะ วันนี้นี่ อยู่ตรงนี้ตรงนี้ฟังเพลงกัน เดี๋ยวเราลงไปฟังเพลงข้างล่างกันนะคะ
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta
เย้ ตอนนี้เราก็เที่ยวเราก็ฟังเพลงจากน้องๆมชเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ฝนตก โอเค เราก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย